สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะคุณผู้ชม อ่าคลิปนี้ค่ะ หลังจากที่จินตนาลงคลิปไปเมื่อกี้ก็คือของอาจารย์ตรงเตง ของอาจารย์ตรงเตงคัดเน้นเนาะค่ะ คัดเน้นมาเหลือสองคู่เมื่อกี้เนาะค่ะคุณผู้ชมคลิปที่ผ่านมาถ้าผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะคลิปของอาจารย์ตรงเตงคลิปเมื่อกี้ค่ะ ย้อนกลับไปดูของจินตนา Channel ได้เด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นคัดให้มาสองคู่เมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วคลิปนี้จินตนาจะลงโค้งสุดท้ายของเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชม โค้งสุดท้ายของเซียนอุดรค่ะ ที่เพิ่นคัดเน้นให้เนาะค่ะ เพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขให้คุณผู้ชมพร้อมค่ะ แล้วก็มีเด็ดๆให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมอ่าคลิปนี้โค้งสุดท้ายของเซียนอุดรค่ะอ่าเพิ่นมีเลขดับให้นำมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นว่าล่างดับเจ็ดกับศูนย์ค่ะคุณผู้ชมสิดับได้บ่แต่ว่างวดเมื่อกี้ดับได้ค่ะคุณผู้ชมดับอยู่เลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้งวดเมื่อกี้ดับสามกับเจ็ดคุณผู้ชมสามกับเจ็ดบ่มาอีหลีค่ะ มาเก้าศูนย์เนาะค่ะ ไม่มาจริงๆ งวดนี้ว่าดับเจ็ดกับศูนย์ว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม ลองมองดูว่าเจ็ดเจ็ดกับศูนย์จะมาบ่ค่ะงวดนี้เนาะหรือว่าจะดับอยู่ไหมอ่าอย่าเผลอมาเด้อดันทุลังมาเด้อหมูปลาพวกพวกมาเด้อเสียหน้าเบิดเลยเด้เนาะเพราะว่าแต่คือเพิ่นก็บ่มั่นใจหรอกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีเลขดับในกองสลากเนาะค่ะก็ก็เลยบ่มั่นใจปานใดค่ะ แต่ก็อ่าสูตรมาว่ามันดับเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอามาฝากเบิ่งสำหรับผู้ที่ทุนน้อยก็ซ่อมๆเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมคันมักเลขเจ็ดล่างก็ให้ซ่อมๆเบิ่งค่ะว่าอ่าอย่าทุ่มคักเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะของเซียนอุดรจินตนาก็ลงไปอ่าหนึ่งสองคลิปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่มีโค้งสุดท้ายให้ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายของเพิ่นที่ให้มาค่ะ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมอ่าโค้งสุดท้ายของเซียนอุดรให้มา เพิ่นให้มาแบบเพิ่นคัดหรอค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คัดเหมือนกันค่ะ เพิ่นคัดเบิ่งแล้วเพิ่นก็สลับตัวเลขนิดนึงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอ่าตัวเลขที่ควรน่าจะมาน่าจะเป็นไปได้สินะคะคุณผู้ชมเพิ่นคัดมาให้เนาะเพิ่นก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะคุณผู้ชมบ่อยากให้คุณผู้ชมต้องเสียทุนหลายเนาะค่ะหลังจากเล่นสงกรานต์แล้วม่วนๆเนาะค่ะก็บ่อยากให้มาเสียเงินตรงนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็อันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นแค่แนวทางเพื่อให้ไป อ่า ลงทุนค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางไว้ให้ดูค่ะ รัฐบาลไทยว่าจะมาคือของอาจารย์ อ่าของเซียนอุดรเพิ่นให้มาบ่จังซี่นะคะคุณผู้ชม แนวทางเพิ่นให้มามาจากการคำนวณค่ะ แนวทางนี้ ไม่ได้มาจากที่อื่นค่ะคุณผู้ชม เลขคำนวณมันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ บางเทื่อมันเข้ามาตรงๆก็ถือว่าดีไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าก็ให้พิจารณาค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางมาจากการคำนวณค่ะ อันนี้จินตนาย้ำทุกคลิปเลยค่ะคุณผู้ชมไม่อยากให้อ่า เล่นการพนัน มันเป็นการผิดกฎหมายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็ให้เบิ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นรัฐบาลไทยค่ะเนาะเอาค่ะคุณผู้ชมตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดแต่ถ้าหลุดก็ขอแทนขอโทษแทนอาจารย์แทนเซียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่ตัวเลขหลุดค่ะเพราะว่าเพิ่นกะให้มาด้วยน้ำใจค่ะคุณผู้ชมบ่ได้ว่าเป็นอย่างอื่นเนาะก็จะเข้าใจกันอยู่ดอกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะเมื่อกี้จินตนาฟ้าวเว้าเร่งๆเหมือนตื่นเต้นที่แบบว่าเห็นตัวเลขอาจารย์ของตรงเตงอาจารย์ตรงเตงเล่า อ่า บอกว่า ให้ลงเนาะค่ะคุณผู้ชมว่าคัดแล้วสิเนาะค่ะจินตนาก็ตื่นเต้นเพราะว่าได้บอกคุณผู้ชมไปตั้งหลายคลิปแล้วว่าให้รอคอยค่ะพอรอคอยแล้วก็เลยแบบว่าฟ้าวเร่งเว้านะคะคุณผู้ชมตื่นเต้นไปแน่นึงนิดหน่อยนึงนะคะคุณผู้ชมเนาะเอาว่าเป็นหยังดอกค่ะอ่าคลิปนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตื่นเต้นมานำกันก็เหมือนกับว่ามีโค้งสุดท้ายมาให้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าของงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าค่ะของพอเซียนอุดรเนี่ยค่ะก็เข้าเหมือนกันค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพิ่นเข้าตัวตัววินของเพิ่นนะคะเพิ่นมีตัววินให้แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะอ่าจินตนาก็เลยตื่นเต้นไปนำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ <coughs> มีสิทธิ์ตื่นเต้นได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะของเซียนอุดรค่ะเน้นย้ำเลยค่ะคุณผู้ชม อ่าให้บนมาค่ะบนแต่ว่ากันล่างไว้นำด้วยค่ะคุณผู้ชม บนค่ะเด่นบนเก้าและแปดค่ะ อย่าไว้ใจเด้อค่ะคุณผู้ชมว่าบนก็ได้แต่ว่าก็หนักบนกันล่างนำแน่จักหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเลขมันไปได้เนาะมันอาจจะไปได้ อ่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างบางที่ตัวตัวเลขตัวเดียวกันไปบนไปล่างนะคะคุณผู้ชมเคยเห็นอยู่ค่ะแต่สมัยก่อนเนาะแต่สมัยนี้บ่ค่อยเห็นดอกค่ะแต่ว่าก็กันไว้เนาะค่ะของเซียนอุดรให้มาค่ะเน้นย้ำเลยเด่นบนเก้าและแปดค่ะ เก้าและแปด เลขติดต้องมีค่ะ ห้าหกสามหนึ่งค่ะ <coughs> ห้าหกสามหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ให้สองตัวค่ะ เก้าห้า แปดห้า เก้าหก แปดหก เก้าสาม แปดสาม เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง และห้าสามค่ะคุณผู้ชม จินตนาคือบเน้นมาที่นี่ ลืมเนาะ อ่า เพิ่นเน้นเก้าห้านะคะคุณผู้ชม เก้าห้า <coughs> ถ้าหามากก็สิเป็นห้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เป็นห้าหนึ่ง เก้าห้ากับห้าหนึ่งเนี่ยค่ะ จินตนาจำได้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเบิ่งใหม่เดี๋ยวจะมาสรุปมือสุดท้ายให้อีกที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม สรุปของแต่ละเซียนให้มาโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งค่ะ อ่า จินตนาจะลงไว้ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งก่อนเนาะ จะได้ซื้อสลากกินแบ่งท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณค่ะของเซียนอุดรงวดเมื่อกี้ค่ะ ก็เป็นคลิปแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม มาโค้งสุดท้ายนี่แหละที่เข้าสามตัวแล้วก็สองตัวบนล่างค่ะคุณผู้ชม เข้าล่างน้ำค่ะ เข้าบนน้ำค่ะ เนาะของเซียนอุดรค่ะ ไม่เบาเลยค่ะ เต็มเต็มขณะที่ตัวเลขไม่ค่อยเยอะนะคะคุณผู้ชมถือว่าห้าคู่ ห้าคู่เป็นสิบคู่ค่ะคุณผู้ชม สิบคู่ทุกงวดค่ะคุณผู้ชมที่ได้มาค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แล้วก็มีเลขฝากนำค่ะคุณผู้ชม เลขดับค่ะ ดับล่างค่ะคุณผู้ชม เจ็ดและศูนย์ค่ะ จะดับไหม รอดูค่ะ เหมือนงวดที่แล้ว ดับล่าง เจ็ดกับสามค่ะ ผ่านค่ะคุณผู้ชม ไม่มาเฉยเลย แปลว่าใส่ได้อยู่ค่ะ ลองเบิ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม จะใช้ได้ไหม แต่ว่ากล่องสลากบ่มีคำว่าเลขดับค่ะคุณผู้ชมมาได้ทุกตัวค่ะ เฮากับบ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาจะหมุนมาตัวใดค่ะ รู้แต่ว่าบางครั้งดับไม่เอา ดับเอาไม่อยู่ค่ะ ก็คือมาจากสูตรก็คือมันบ่มีก็คือเป็นเลขที่ดับค่ะ คุณผู้ชมเอามาฝากซื่อๆสำหรับผู้ที่ทุนหน่อยก็จะได้ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ ค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนอุดรค่ะ ที่ใจดี ให้ตัวเลขมาลงในช่องจินตนา Channel เพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมในช่องจินตนาค่ะ แล้วก็ขอให้อาจารย์จงปังๆเด้อค่ะอาจารย์มือนี้เซียนอุดรขอให้งวดนี้พาจินตนาช่องแตกเลยเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางชิวๆมากเลยค่ะเพิ่นเฮ็ดเลขตั้งใจคำนวณคักแน่ค่ะคุณผู้ชมเซียนได้กับเว้าคือกันเนาะค่ะว่าตั้งใจเฮ็ดอยากให้เลขเข้าค่ะคุณผู้ชมคันเลขบ่เข้าก็อย่าไปว่าให้เพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นตั้งใจเฮ็ดคักคือหยังนี่ค่ะ ตามสูตรเพิ่นล่ะค่ะคุณผู้ชม ผู้เฮาเฮ็ดบ่ไปเป็นเฮาก็ไปตามเพิ่นเนาะค่ะ เอาขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จงโชคดีวันที่ สิบหก เมษายน หลังสงกรานต์พอดีบ่แม่นหลังค่ะคุณผู้ชมมือสุดท้ายของสงกรานต์เนาะเพราะว่าปีนี้สงกรานต์ให้ถึงวันที่ สิบหก ค่ะ ฝืนจากโบราณเข้ามาเนี่ยจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่มมาอีกหนึ่งวันเป็นวันที่สิบหกเนาะค่ะเป็นยังเป็นสงกรานต์อยู่ก็ขอให้คุณผู้ชมจงมันๆปังๆลำๆรวยๆกับตัวเลขแนวทางเซียนอุดร งวดนี้นะคะขอให้มันๆค่ะคุณผู้ชมขอบคุณที่เข้ามาชมมาติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้เห็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะแล้วก็คลิปต่อไปค่ะจินตนาจะลงแนวทาง ของ ผู้บ่อยากดังค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่อยากดังแต่ว่าตัวเลขเพิ่นเข้ามาเงียบๆมาก่อนค่ะเข้ามาอย่างเงียบๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันมากค่ะแต่ก็ไม่อยากดังแต่ตัวเลขถ้าเข้านี่ดังแน่นอนค่ะคุณผู้ชมฝากติดตามเด้อค่ะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ